ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ หลังจากที่ เรา ทำคลิปนะครับ Nx ห้าร้อย ไปนะก็ เริ่มเริ่มมีลูกค้าให้ความสนใจนะครับตอบรับนะครับ รอบที่แล้วก็ขายหมดไปแล้วนะครับ <coughs> ตอนนี้ก็เป็นของใหม่มานะครับ รถทัวริงนะครับก็ติดได้นะครับ ตัวนี้นะครับ รถที่บรรทุกน้อยๆไม่ค่อยเยอะมากนะอยากได้ฟังก์ชันการปรับ compression นะครับก็เก้าหนึ่งหกตัวนี้ ก็มีจำหน่ายนะครับมีของเลยนะครับ ใครที่ สนใจก็ เข้ามาสั่งจองกันไว้นะครับเนี่ยสองหนึ่งหก นะครับ สปริงใหญ่นะครับปรับ rebound ได้นะครับ มีของเลยนะครับของผมก็ ร้านเล็กๆนะครับแต่เราก็พยายามสต็อกนะครับผมทำเอาสนุกแล้วกันเอาว่าอย่างนี้ดีกว่าปกติร้านเล็กก็ไม่ค่อยมีใครมาสต็อกของเนี่ยมันจมทุนนะครับ กล่องหนึ่งก็ตีไปกลมๆก็สองหมื่นนะครับ ก็ดูสต็อกก็ ก็ไหลอยู่นะ <laughs> วันนี้ก็เป็นของอะไรเอ่ย Ducati Scrambler นะตัวแปดร้อย สี่ร้อยก็ใส่ได้นะครับ ใครอยากนุ่มนะก็มา ติดตั้งตัวนี้นะครับ เก้าหนึ่งหก นะ ปีสิบเก้านะครับถึงปียี่สิบสาม ยี่สิบสี่ก็ใส่ตัวนี้ได้นะครับ ก็พอมีนะครับพอมีจำนวน โช้คหน้าก็มีนะโช้คหน้าก็มี อันนี้ฝา top cap นะครับอันนี้ของ ปีสิบเก้านะปีเก่าก็ใส่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับของ Ducati Scrambler นะครับ ตัวแปดร้อยนะครับ ก็ใส่ได้ ตรงรุ่นนะครับเซ็ตน้ำมัน Ohlins นะครับ ตามมาตรฐานนะครับ อันนี้ก็เป็นสปริงนะครับของ V-Strom นะครับ V-Strom นะหนึ่งสี่แปดนะครับอันนี้ก็ลูกค้าสั่งจองไว้นะครับ <coughs> มีชุดเดียวนะฮะเลยต้องให้ลูกค้ารีบตัดสินใจนิดนึงไม่งั้นเดี๋ยวมันหมดแล้วมันก็จะหาไม่ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นของอะไรอันนี้ของ ห้าร้อย เอ็กซ์ นะหนึ่งสี่เก้านะครับ ห้าร้อย เอ็กซ์ สองพันสิบเก้า นะก็สนใจก็สั่งซื้อได้สั่งจองได้ยังไม่มีเงินก็จองไว้ก่อนนะครับ แล้วก็มีชุด Cartridge นะครับชุด Cartridge ของ Xadv ก็มีอยู่นะครับ อันนี้ก็ราคาเก่านะครับราคาใหม่มาราคาก็ขึ้นไปอีกนะครับ สนใจก็สั่ง สั่งจองนะครับมีเงินแล้วค่อยมาติดตั้งนะครับ ถ้าคร่าวๆก็ประมาณนี้นานๆก็จะมารื้อสต็อกให้ดูทีหนึ่งนะเพราะว่าปกติเราก็จะถ่ายรีวิวแค่เป็นรุ่นๆไปนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมในคลิปนี้ครับสวัสดีครับ